ข่าวดีมาแล้วรับอนุมัติแจกเงินสดให้คนละ1,500บาทสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เงินอะไรฟังด่วนค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัพเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการแจกเงินเพิ่มให้อีกนะคะซึ่งก็จะได้รับอยู่ที่คนละ1,500บาทนะคะเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะส่วนจะเป็นเงินอะไรและใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะเมื่อวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมานะคะที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีก็ได้ถแถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครมนะคะ ว่าทางคอรมได้อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัยสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสอมจ่ายเพิ่มให้อีก3เดือนเดือนละ500บาทรวมรับอยู่ที่คนละ1,500บาทโดยจะได้รับตั้งแต่เดือนกรกฎาคม2,564ถึงเดือนกันยายน2564 วงเงินรวมไม่เกิน1,575ล้านบาทเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจที่ดีแก่อสอมผู้ที่ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ในชุมชนซึ่งที่ผ่านมาทางอสอมก็ได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมอย่างทั่วหน้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคม2563ที่ผ่านมา จนถึงเดือนมิถุนายน2564ซึ่งก็เป็นระยะเวลา16เดือนกรอบวงเงินรวม8,348ล้านบาทแล้วนะคะนี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะที่ทางคอรมอนะคะก็ได้มีการอนุมัติแล้วนะคะจะแจกเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 ให้กับอสอมอเพิ่มอีกเดือนละ500บาทเป็นระยะเวลา3เดือนนะคะโดยก็จะได้รับตั้งแต่เดือนก,ะะกรกฎาคม ถึงเดือนกันยายน2564นะคะซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ